แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าวันนี้ฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเบอร์เกอร์ซึ่งถูกใจวัยรุ่นอย่างผมแน่นอน
อืม แต่จริงๆแล้วพี่ว่าถูกใจทุกวัยเลยแหละเพราะว่าที่นี่นะคะเขามีอาหารที่แบบว่ามีให้เลือกเยอะแยะเลยไปได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม ถูกต้องครับเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันแต่ไปพบกับคุณแพมก่อนครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านนี้นะคะ รอแจกของรางวัลเหมือนเดิมเลยค่ะ ผู้โชคดีที่รับสายเราในวันนี้ รับไปเลยค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม โอ้โห คือจะบอกว่าแพมเนี่ยยังอยากได้เองเลยนะคะ รุ่นนี้เพราะเขาเป็นระบบดิจิตอลนะคะ ใครอยากได้ของรางวัลดีๆ แบบนี้ อย่าลืมส่งรายชื่อเข้ามาค่ะ ส่วนไทยแซ่บในวันนี้ใครที่แบบว่าชอบกินเบอร์เกอร์เนี่ยห้ามพลาดไปทำความรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณเบลครับเจ้าของร้านกิตติเบอร์เกอร์ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณ
ค่ะ
ะ
เบล
คุณเบลค่ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจุดเด่นของกิตติเบอร์เกอร์มันแตกต่างจากเบอร์เกอร์ที่อื่นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะจุดเด่นของร้านเรานะคะเราจะเป็น homemade 100%ค่ะคือทุกอย่างในร้านเราทำเองหมดเลยค่ะ
อืม
ตั้งแต่ตัวขนมปังตัวเนื้อตัวซอสแล้วก็ของทานเล่นทุกอย่างเลยค่ะทำเองหมดเลย
อืม รวมถึงพวกผักดองอะไรด้วยข้างใน
ใช่ค่ะทำเองทุกอย่างค่ะ
โอ้ทำไมเราต้องทำเองขนาดนั้นนะ
ฮะ
คือ
คะ
เออ
หนูอะเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วค่ะแล้วแบบว่า
อืม
เรารู้สึกว่าถ้าเราทำเองเราจะรู้ว่ารสชาติไหนที่แบบอร่อยสำหรับเราแล้วก็สำหรับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นว่าช่วงแต่ก่อนนี่คือเป็นนักดนตรีมาก่อนด้วย
เป็นนักร้องมาก่อนค่ะใช
อ๋อ่ ซึ่งพอเจอสถานการณ์โควิดปุ๊บก็เลยหันมาทำ
ใช่ค่ะตกงานใช่ตอนแรกเบลก็เริ่มขายจากงานอีเวนต์ก่อนเขามีให้นักดนตรีที่ตกงานไปขาย
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วพออีเวนต์ไม่ได้จัดแล้วเบลก็จะเป็น
อ๋อ
Pre-order ตอนนั้นยังไม่
ค่ะ
เออ
มีหน้าร้านค่ะ
แต่ก่อนนะ
ใช่ค่ะประมาณเกือบปีถึงมาตัดสินใจเปิดหน้าร้าน
ทำหน้าร้าน
แสดง
ใช่
แสดงว่าขายดี
ว่ากระแสตอบรับดี
ดีค่ะ
อ่า
เนาะ
มีลูกค้าประจำเขาแบบว่ายุให้แบบเปิดหน้าร้านก็เลยแบบเปิด
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นถ้าไปที่ร้านเนี่ย
หน้าร้าน
signature เมนูแรกที่ต้องสั่งเลยคืออะไรครับคุณเบล
Beef Burger ค่ะ
Beef Burger คืออันไหนเอ่ย
อันนี้เลยใช่ไหม
ตัวนี้ค่ะตัวนี้
ตัวนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอันนี้
ตัวนี้ Beef Burger ค่ะก็จุดเด่นของเราเราจะใช้เนื้อแองกัสค่ะที่เป็นฟาร์มของคนไทยค่ะ
อื ม ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นตัวซอสที่เราคิดเองขนมปังจุดเด่นก็ขนมปัง brioche bun ค่ะ
ทำเอง
ทำเองค่ะเป็นเราใช้เนยนำเข้าจากนิวซีแลนด์ค่ะ
Brioche bun นี่มัน
อ๋อ
ใช่มันมีความนุ่มแล้วก็หอมเนยค่ะ
จะนุ่มไหมคะ อ
โอ้โ
ืม
ใช่
หเดี๋ยวนะถ้าอย่างนี้คืออ๋อนี่เป็น signature เลยที่ต้องทาน
ใช่ ทานเลยค่ะ
อันนี้เป็นสายเนื้อ
สายเนื้อสายเนื้อ
สายเนื้อ
คนที่เป็นสายเนื้อต้องลองเมนูนี้ทีนี้ถ้าไม่ใช่สายเนื้อบ้างล่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าไม่ทานเนื้อก็จะมีเบอร์เกอร์
อืม
อันนี้ได้ไหมคะ
หมูค่ะ ตัว
อ่า
ขอรบกวน
นี้ไก่
นี่ก่อนเนี่ย
ทางนี้
spicy ค่ะ
ไก่ spicy โอ้โห
อืม
ใช่
เห็นสีก็ spicy จริง
โอ้โห
ใช่
ดูสิ
คือไก่คือเราจะให้ชิ้นใหญ่มากค่ะ ราคาก็แบบเริ่มต้น แค่99 บาทเท่านั้น
เหรอ
ฮะ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ชิ้นเนี้ยเลย
ไม่ชิ้นนี้ตัวนี้ 99 บาทตัวนี้ 119บาทค่ะ
อ๋อตัวนี้
อ๋อแต่เริ่มต้นที่ 99
ใช่ใช่ค่ะ
119
ผมถามใช้ไก่กี่ตัวครับเนี่ยแบบนี้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวเดียวแต่ส่วนหนึ่งมันใหญ่มากเลยนะอันเนี้ย
น่าจะตัวเดียวมั้งคะชิ้นใหญ่ขนาดนี้
อ๋อตัวเดียวเหมือนกัน
อา
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วด้านนี้ล่ะคะ
ตัวนี้เป็น Crispy Fried Chicken ค่ะ เป็นไก่ทอด ตัวนี้ก็ขายดีค่ะ
อา
ลูกค้าชอบมากค่ะ
อืม
เพราะว่าเราหมักไก่เอง แล้วก็คิดสูตรแป้งทอดเองผสมเองทุกอย่าง
อืม
โอ้โห
สังเกตนะแป้งเขาจะมีความแบบกรอบ
ใช่ เป็นกรอบนอกแต่ข้างในนี่คือเป็นจุยซี่แบบนุ่มมากค่ะ
อื้อฮื
ๆโอ้โฮ แล้วมีชีสด้วยเนาะใช่ไหม
อ
ใช่ถ้าเพิ่มชีสก็
คะ
add เพิ่มได้เลยค่ะ
อ
นี
ใช่ค่ะ
่นะอ่ะถัดมา
า
แล้วก็เป็นเบอร์เกอร์หมูค่ะ
ข้างๆนะครับ
ตัวนี้เราก็หมักเนื้อหมูเอง เราหมักเครื่องเทศกว่า 5 ชนิดค่ะ
โอ้โฮ
อืม
จะมีกลิ่นเครื่องเทศหอมมากๆ
โอ้
จะแตกต่างจากที่อื่นแน่นอน ถ้าใครได้ลองค่ะ ไม่เหมือนสามารถ
อ๋อ
add topping เพิ่มได้ เพิ่มเบคอน เพิ่มชีสอะไรได้หมดเลย
ก็เพิ่มราคาไปก็คือทั้งสายเนื้อเอยสายไก่สายหมูมีครบที่ร้านตรงนี้อันนี้คือเมนู
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
signature
ใช
อืม่
แต่เห็นว่ามีเมนู special มาใหม่เลย
ใช่ค่ะ
อันนู้นเลย
เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยได้ไหมฮะ
เริ่มจากฝั่งนี้ตัวนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของเรานะคะ ชื่อ Red Hot Chili Burger
โอ้โหอันนี้มาจากชื่อวง
เป็น ใช่ชื่อวง เพราะว่าเบลเป็นนักดนตรี เบลตั้งชื่อเมนูตามชื่อดนตรีหมดเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เก๋ไก๋ไปอี
เหรอ
<laughs>
ก
แหม
ใช่
อ่ะ Red Hot Chili Burger มีอะไรโดดเด่นนะฮะ
อันนี้ Red Hot Chili Burger ตัวซอสจะมีความเผ็ดเข้มข้นนิดหน่อืยแต่ว่าคนที่ไม่ทานเผ็ดก็สามารถทานได้
อ ม
คนที่ชอบทานเผ็ดก็ทานได้ค่ะ
อืม
ทานกับเนื้อแองกัส top ด้วยเชดดาร์ชีสแล้วก็ caramelized onion เป็นหอมผัดที่เบลผัดเอง
อ
โอ้โห
ทำเองแล้วก็พริกดองเป็นพริกที่เบ
ื ม
ก็ดองเองอีกเหมือนกัน
ลดองเองใช่ค่ะ
โอ้โหคุณพิถีพิถันมากเลยนะทั้ง
<laughs> ใช่
ทุกอย่าง
กระทั่งแบบผัดเองคัดสรรเอง
ค่ะ ค่ะใช
ดองเอง่ก็ทำมาแล้ว
ทำเองหมด่ค่ะ
ใช
แหม่สุดยอดจริงๆอ้าว
ถ้า แล้วก็
ถือไปต้องลองนะแล้วถัดมาข้างๆล่ะครับ
ตัวต่อไปเป็นSo Nice ค่ะ เป็นชื่ออันนี้ก็ชื่อเพลงแจ๊ส
So nice อ่
ค่ะ
So Nice ค่ะ
า
ก็เป็นเนื้อหมูสามชั้นที่เบลเอาไปหมักกับพวกเครื่องเทศสไตล์เกาหลีเหมือนเราไปกินหมูย่างเกาหลีอะค่ะ
อืม อ๋ออันนี้
โอ้ครับ
แต่อันนี้ก็ประมาณ 10อย่างเครื่องเทศ
แบบอารมณ์เกาหลี
10อย่างลงในนี้
แล้วเราต้องหมัก2วันขึ้นไปถึงจะเข้าเนื้อค่ะ
โอ
โอ้โฮกว่าจะ
ถึงจะขาย
้
ได้อ๋อ
ได้ใช่ค่ะ ทานกับ
แสดงว่าอันนี้ผมถามเลยนะถ้าไปที่หน้าร้านแล้วสั่งณเดี๋ยวนั้นเลยจะได้ไหมตัวนี้
ได้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้หมดบ่อยมาก
ก็ได้เหมือนกัน
เพราะว่า2วันมันต้องใช้เวลาค่ะบางทีเบลก็ไม่ได้ขายบางวันอะไร
อ๋อ เข้าใจไหมล่ะเออ
อ๋
อย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แสดงว่าถ้าคุณไปโชคดีก็จะได้ทาน
อ
ใช
นะค่รับผมอ่ะถัดมาข้างๆล่ะครับ
ตัวต่อไปเป็น Summer Time เป็นเบอร์เกอร์กุ้งทอดสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
เออรู้แล้วทำไมถึงชื่อ Summer มันมีทั้งแบบว่าสับปะรดแล้วก็ดูแบบว่ามีสีสันของหน้าร้อน
สำหรับ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะมาตัวนี้ถ้าทานคน จะแบบให้ความสดชื่นค่ะ
อา
ทานกับซอสทาท่าแล้วก็เป็นเบอร์เกอร์กุ้งทานกับสับปะรดค่ะ
อืม
เออเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นกุ้งอะไรอย่างเงี้ยกุ้งหรือปลามันก็จะเป็นซอส
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
Tartar
อืม
โอ้เข้ากัน
ที่โดดเด่นเตะตามากคือเมนูต่อไปอันนี้คืออะไรครับทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
<laughs> ตัวนี้ แบบหน้าตามันอาจจะแบบแปลกใช่ไหมคะแต่ว่ารสชาติมันแบบว่าอร่อยมากค่ะ
ใช่ครับ
ลูกค้าชอบมาก
มันคืออะไรครับที่ มัน
Sweet Cheese Oh My ค่ะ
อ๋
ก็คือเบลเอา
อ๋อ
อ
เชดดาร์ชีสมาย่างรอบๆเนื้อใช่ไหมคะ จนมันกรอบแบบนี้
ค่ะ อา
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทานกับเนื้อแองกัสข้างล่างจะเป็นผักกาดแก้ว
อา
เออหมุน
กับซอสกิติซอส
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นเบอร์เกอร์นะข้างล่างเขาก็มีเป็นแบบเป็นอีกชั้น
ใช่ค่ะ
เอ
หนึ่งแต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยากให้เห็นว่าชีสมันแบบโอ้โฮบานออกขนาด
๊
ใช่ค่ะ
เนี้ย
ใช่ค่ะคือตัวชีสมันจะออกรสชาติเค็มๆหน่อยเวลาทานก็ทับเข้ามาในตัวเบอร์เกอร์แล้วก็กัดพร้อมกันทุกอย่างมัน
อ๋อ
อืม
จะเข้ากันหมดเลย
พับชีสเข้ามาก่อนแล้วกัดเลยโอ๊ยดี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ๊ยเป็นอะไรที่น่าทานมากๆ
งาม จริงแล้วเมนูนี้ล่ะคะคุณเบล
<chuckles> ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นSpice Girl ค่ะเป็นไก่ทอดที่เบลเอาไปเคลือบกับซอส
หือ
honey buffalo ที่เบลทำเอง
ค่ะ ค่ะ
อืมๆครับ
ทานกับโคสลออันนี้เบลก็ทำเองค่ะใช่
อ๋ออัน
อ๋อ
ค่ะ
นี้มีโคสลอเพิ่มส่วน
ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้ล่ะคะ
ตัวนี้เป็น เมนูใหม่ Space Cowboy ค่ะเป็นเนื้อย่างที่เบลเอาไปย่างแบบ smash burger เขามันจะเป็นย่างแบบ
ครับ
ค่ะ
แนบกระทะแบนๆจะ
อาค่ะ
อ๋อๆ
มีความกรอบกรอบนอกนุ่มในค่ะ
อ๋อ จะมีความแบบไหม้กระทะนิดหนึ่งด้วย
สำหรับใครที่แบบไม่ชอบแบบ juicy มากก็แนะนำเมนูนี้เลยค่ะ
กรอบนอกนุ่มในเมนู
อ
ใช่ค่ะ
นี้
า
ทานกับเชดดาร์ชีสแล้วก็ข้างบนเป็นหอมหอมซอยที่เอาไปทอดค่ะ
อื้อ
น่ารับประทานมาก
แล้วก็ซอสบาร์บีคิว
ฮือ โอ้โฮดีงาม
ๆครบแต่ต้องบอกว่าถ้าของผมไปแล้วอยากจะทานเมนูอื่นบ้างที่ไม่เกี่ยวกับเบอร์เกอร์
ใช่ค่ะครบ
อืม
มีไหมครับของทานเล่น
มีค่ะมี
ด้านหน้าเป็นยังไงบ้าง
ด้านหน้าเลยนะคะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะคะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าที่เบลทำไม่ใส่วิปปิ้งครีมปกติ
อา มีเหล่าสปาเกตตี
ใช่สปาเกตตี้แล้วก็มีข้าวแฮมเบอร์กแล้วก็มี
อา
tater tot มี
อืม
potato wedge แล้วก็มีEarth Wing and Fire เป็นปีกไก่ซอส honey buffalo แล้วก็ Chick to cheese เป็นปีกไก่ราดชีสค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ตัวนี้ก็จะเป็น fries cheese bacon เป็นเฟรนช์ฟรายราดชีสแล้วก็เบคอนซีซ่าสลัดแล้วก็สลัดไก่ย่าง
เม เมนูเยอะมากคุณผู้ชม
เยอะค่ะ
อืม
บอกเลยว่าเห็นแบบเนี้ยต้องไปทานที่ร้านร้านอยู่ตรงไหนคะ
ตรงไหนครับ
ร้านตั้งอยู่ระหว่างซอยสายไหม 41 43 นะคะติดถนนใหญ่สามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อเปิดทุกวันไหมคะคุณเบล
นี่อะ
เปิดทุกวันหยุดเอ้ยเปิดหยุดทุกวันอังคารค่ะ
อาแค่วันอังคาร
อา
ใช่
อย่างเดียว
งั้นสุดท้ายนี้ครับฝากโพรโมชันหน่อยหนึ่งเห็นว่ามีมาด้วย
ก็สำหรับแฟนรายการที่ดูรายการแซ่บพาซ่าอยู่นะคะเบลก็แค่แจ้งเบลว่ามาจากรายการลดทันที 10%
โอเค
จัดไปไปอุดหนุนกันเยอะๆครับวันนี้
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆครับคุณเบล
ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะจากเบอร์เกอร์เรียบร้อยเดี๋ยวช่วงหน้าพี่บุชรออยู่นะคะวันนี้จะมาทำมะยงชิดชีสพายค่ะตอนนี้พักกันนิดเดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
กลับมากับช่วง Zabb from Home นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูของหวานกันอีกแล้วครับ จากมะยงชิด เอาเป็นว่าจะเป็นเมนูอะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแครกเกอร์ใส่ลงไปในถุงพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทุบแล้วก็ทำให้ตัวนี้นะครับเขาป่นหยาบกันครับ นำขนมปังแครกเกอร์ใส่ลงไปในถุงพลาสติก และทำการทุบเลยครับ หรือถ้าใครมีเครื่องบดอาหารก็นำเข้าเครื่องเลยครับ ให้เขามีลักษณะแบบนี้เลย จากนั้นก็ทำการปรุงรสด้วยเกลือป่น1/4ช้อนชา แล้วก็นำเนยละลายลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เขาเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆทรายเปียกเลยครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะเสิร์ฟในแก้วครับนำแครกเกอร์ที่เราบดไว้ใส่ลงไป และทำการกดเข้าครับให้เนื้อแน่นๆหน่อย จากนั้นนะครับก็นำครีมชีสอุณหภูมิห้องนะครับใส่ลงไปในชามผสมได้เลยครับผม ใช้ครีมชีส1ก้อนครับและวิปปิ้งครีม1ถ้วยตวง แล้วก็ตีให้เขาเป็นเนื้อละเอียดเข้ากันเลยครับ ถ้าใครไม่มีนะครับก็ใช้ตะกร้อมือได้เช่นกันครับผม นำเลมอนไปล้างให้สะอาดครับเพราะเราจะใช้ผิวเลมอนเขาครับตัวผิวเนี่ยจะทำให้ชีสเค้กเรามีกลิ่นหอมเลยครับแต่อย่าไปโดนส่วนสีขาวนะครับไม่งั้นเนี่ยจะขมได้ครับ เพิ่มกลิ่นหอมและความเปรี้ยวด้วยเลมอนและผิวเลมอน1ลูกหรือครึ่งลูกครับตามใจชอบได้เลย และเติมความหวานด้วยนมข้นหวานสักเล็กน้อย แต่งกลิ่นวานิลาสัก1ช้อนชาตีให้เข้ากัน และค่อยๆนำครีมชีสที่เราตีไว้ใส่ลงไปในแก้วเสิร์ฟ แล้วก็นำมะยงชิดนะครับลงไปแต่งหน้าได้เลยครับ ผมเลือกเสิร์ฟมะยงชิดแบบสดเลยครับชิ้นใหญ่ๆหอมหวานเขามีรสชาติเปรี้ยวพอตัวพอที่จะตัดเลี่ยนกับตัวครีมชีสและความเค็มจากตัวแครกเกอร์ได้เลยครับพอใช้ช้อนตักทานทั้ง3ชั้นพร้อมกันแล้วอยากบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆเลยครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมมะยงชิดชีสพายเสิร์ฟในแก้วครับลองไปทำกันดูนะครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
โอ้โฮเมนูมะยงชิดน่าทานมากอะ
จริงเอามาทำเป็น
เชฟบุชคือเก่ง
นอกชีสพายด้วยนี่แบบโอ้โฮฟินเลยอะ
แต่ตรงนี้ก็ฟินเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมจากร้าน Little Love Cafe and Farm เอาใจืสาย
อ ม
healthy รักสุขภาพอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้เมนูแนะนำจะเป็นซีซ่าสลัด
ค่ะ อื
นี่ซีซ่าสลัดเขาบอกว่าคือเป็นเมนูที่มาแล้วอะต้องสั่งและขายดีมากที่สุดแล้วดูผักใบเขียวของเขาสิ
ม ค่ะ สดสด
คือสดเลยเพราะว่าร้านนี้จริงๆแล้วเขามีฟาร์มเป็นของตัวเอง
อืม อ๋อ
ก็คือเด็ดปุ๊บแล้วมาทำเลยอะคือมันเลยแบบกรอบสดใหม่แบบนี้ค่ะท่านผู้ชมขา
อา ค่ะ
และที่เห็นอยู่ตรงนี้เห็นพี่น้ำฝนเล็งหลายรอบแล้ว
ใช่ๆ
<chuckles> อันนี้จะเป็นยำสลัดไข่มะตูมแล้วราคานะ220
อืม
บาทคือให้เยอะมาก
ค่ะ
ให้แบบเต็มจานแล้วจานเขานะใหญ่โอ้ไปแล้วคือกินแล้วอิ่มอะ
อืม ไปกันหลายๆคนเนาะ
ไปกันหลายๆคนได้เลยค่ะส่วนอีกเมนูหนึ่งที่อยากจะแนะนำเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
อันนี้โอ้โฮ
แล้วดูเส้นสปาเกตตี้เขาสิเป็นหมึกดำอ่ะ
อา
อันนี้ต้องบอกเลยว่าใครมาต้องลองจริงๆนะอันนี้ถ่ายรูปอะไรก็สวยด้วย
ใช่ๆสวยอร่อยด้วย
แล้ว ก็มีนี่ค่ะข้าวคลุกกะปิ
อันนี้เลย
ข้าวคลุกกะปิของเขาก็น่าทานเหมือนกันนี่นะ
เนาะแล้วทานกับผักสดๆที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยแหละเพราะว่าข้าวคลุกกะปิมันต้องทานกับผักที่แบบหลากหลาย
ต้องทานผักหลากหลายนี่ของเขาเองหมดเลยแล้วเมื่อกี้ลืมบอกว่าอย่างไข่มะตูมเนี่ยก็เป็ดเลี้ยงนะ
เนาะ ค่ะ อ้าวเหรอ
คือเลี้ยงหมดปลูกเองหมดคือดีงามมากจ้ริงๆ
โอ ดี
ใครที่แบบว่าไปแถวสมุทรปราการเนี่ยร้านนี้ตั้งอยู่แถวบางพลีใครที่แวะไปแถวนั้นน่ะ
อืม ค่ะ
ต้อง ไปร้านนี้นะเนี่ยเห็นแล้วแพมยังอยากไปเลยอะพี่น้ำฝน
ค่ะ จริงน่าไปมาก
เอาจริงๆอะไม่ใช่สาย healthy แบบ 100% อะก็ไปร้านนี้ได้จริงๆแล้วเขามีเมนูเห็นไหมอยู่ใกล้ๆพี่น้ำฝนเลยเมนูของเขานะ
อืม เมนูเยอะ
คือมีหลายอย่างมากอันนี้คือข้าวผัดสับปะรด นี่แล้วข้าวผัดสับปะรดของเขาดูให้ผักสิ
ใช่เต็มๆเลยให้ผักเยอะ
ให้เต็มๆเลยอะให้ผักเยอะ
กุ้งก็ตัวใหญ่เนาะ
เออกุ้งก็เบ้อเร่อเลยอะนะจริงๆแล้วของเขามีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือจะเป็นน้ำผลไม้สกัดเย็นเนี่ยเห็นไหมร้านเขาเป็นแบบนี้
อ๋อ อ๋อ น่านั่ง
น่านั่งน่าไปถ่ายรูปและที่สำคัญคือถ้าใครที่ไปแล้วอยากจะซื้อผักเนี่ยกลับไปทำเองที่บ้านก็ซื้อได้เหมือนกัน
อืม เห็นเขาบอกว่าสามารถสั่งผักของเขาได้ตลอดเลยเขามีฟาร์ม
ได้ตลอดนะคะเพราะเขามีฟาร์มเป็นของตัวเองนะคะใครสนใจสามารถโทรมาได้เลย
อืม
094-559-6456 หรือว่า LINE แอดเข้าไปเนาะเขาจะได้ส่ง map ให้แผนที่ว่าร้านอยู่ตรงไหนสำหรับวันนี้หมดเวลาในการขายของของแพมแล้วต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาครับถึงช่วงเวลาแจกของรางวัลกันแล้ว
จ้าแจกเลยจ้า
นี่ฮะวันนี้
จับรายชื่อมาแล้วค่ะวันนี้เป็นคุณพันธิพารุ่งเรืองวารินค่ะ
นี่นะฮะวิธีการร่วมสนุกง่ายมากครับเพียงแค่สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลเลยนะครับซึ่งตอนนี้เราทำการรีรายชื่อใหม่แล้วนะฮะอย่าลืมส่งเข้ามากันเยอะๆส่วนในช่วงของช่วยกันแซบหลายๆคนคงแบบว่าโอ้มีร้านแต่ไม่รู้จะขายยังไงกดเข้าไปเลยครับที่
อืม
Facebook แซ่บพาซ่าโพสต์ไปที่เขาปักหมุดเอาไว้นะฮะกับช่วงช่วยกันแซบร้านคุณขายอะไรบ้างขายยังไงราคาประมาณไหนและทางเราจะเลือกร้านมาแล้วก็ช่วยกันขายครับ
ค่ะ อืม ใช่ไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้นะคะแต่แค่ขอแค่ให้มีของดีแล้วของคุณดียังไงก็เล่ามาให้เราฟังหน่อยจะได้คัดเลือกมาออกทางหน้าจอนะคะ
ถูกต้องนะครับผมก็ส่งกันมาได้เลยเนาะที่สำคัญครับผมระหว่างนี้รอสายเนาะขอโปรโมทหน่อยฮะกับละครนะครับจบจากรายการเราไปนะครับก็จะเป็นดอกไม้ใต้เมฆ
ใช่ ค่ะ อืม
นะครับและละครเย็นก็ยมทูตกับผู้สาวและละครค่ำที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเกมปรารถนาครับ
อืม
ระหว่างนี้รอสายเราขออนุญาตจับใหม่ได้ไหม
ได้เลย
ถ้าสมมติเขาไม่รับสายนะ
เพราะว่าพี่เขาอาจจะติดธุระ
นี่ครับพี่ฝน
เป็นคุณวุฒิชัยไหวพริบค่ะ
นี่ดูไหวพริบกันนะฮะยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับจับสายปุ๊บรับสายก็คือได้ของรางวัลเลย
<chuckles> จ้า
เป็นหม้ออบไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮมนะครับซึ่งทุกวันนี้ผมไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกแล้วคุณแม่ผมแค่อบอะไรให้ทานกลิ่นนี่ก็ฉุนขึ้นมาหอมหวนให้ผมตื่นได้โดยที่ไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก
ทำไม เขาเรียกว่ากลิ่นหอมเออกลิ่นหอมกลิ่นฉุน
เอากลิ่นหอมเหรอผมไม่ใช่ว่าอะไรเมื่อกี้กลิ่นฉุน อ๋อกลิ่นหอมฉุย
อันนั้นน่าจะกินป๊อปปี้แล้วแหละกลิ่นฉุนน่ะ
เอาตายแล้ว
สวัสดีค่ะคุณวุฒิชัยโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ พี่ขาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ครับผมครับผมได้ยินครับผม
ค่ะพี่วุฒิชัยอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
จังหวัดเชียงรายครับผม
โอ
เชียงรายอู
้ อากาศเป็นยัง้ไงบ้างครับที่เชียงรายตอนนี้หนาวไหม
เริ่มร้อนแล้วครับผมตอนนี้
เริ่มร้อนแล้วเนาะ
เริ่มร้อนแล้วนะฮะเหมือนกด
โอ้ตอน
ครับผม
โกรธด้วยนะฮะเริ่มร้อนแล้วครับ
<chuckles> ใช่ตอนนี้แบบเหมือนทั้งประเทศเราแล้วแหละเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวแล้วยังไงดูแลสุขภาพด้วยค่ะแต่ว่าวันนี้โทรมาเพราะว่าจะมาแจกค่ะวันนี้รับไปเลยหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮ
ครับผม
เย
ม
อ๋อค้รับผมครับ
ยินดีด้วยนะคะพี่
ครับผม
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ได้ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับผัมขอบคุณครับ
บ เอาละครับผมสำหรับใครที่อยากเป็นผู้โชคดีนะครับอย่าลืมนะฮะส่งรายชื่อเข้ามาโดยการสแกน QR Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ
ใช่แล้วช่วยกันแซ่บก็ยังส่งเข้ามาได้อีกนะคะรอที่จะช่วยคุณขายอย่างเต็มที่เลยค่ะใน Facebook แซ่บพลาซ่าค่ะ
ครับผมส่วนละครของเรามีให้ดูเพียบเลยครับยังไงก็ดูทีวีกด33ดูมือถือกด3 plus ครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพลาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่า สวัสดีครับ
พลาซ่า